แหวนปลอกมีดคืออะไร แหวนปลอกมีดคิดว่าหลายๆท่านคงจะเคยได้ยิน หรืออาจจะเคยเห็นแต่ไม่รู้ว่ามันคือแหวนปลอกมีด เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะนำเรื่องราวของแหวนปลอกมีดมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แหวนปลอกมีดก็คือแหวนทองที่เป็นแบบเกลี้ยงไม่มีลวดลายใดๆบนตัวแหวนเลย ซึ่งจากการคาดเดาว่าทำไมถึงเรียกว่าแหวนปลอกมีดนั้น เพราะในสมัยก่อนการใช้วัสดุมาทำปลอกมีด มักจะเป็นไม้หรืองาช้าง ที่มีรูปแบบเป็นแผ่นประกบกันสองด้านทำให้แหวนวงนั้นน่ะมีลักษณะด้านในเรียบด้านนอกนูนโค้ง เพื่อให้ด้านในมีพื้นที่สัมผัสรัดแน่นอย่างกระชับ ส่วนด้านนอกก็โค้งลื่นสะดวกต่อการหยิบจับหรือเหน็บปลอกมีด โดยไม่บาดมือหรือโดนเสื้อผ้าให้เสียหาย โดยส่วนใหญ่นั้นแหวนปลอกมีดที่ได้รับความนิยมมากนั้น มักจะใช้เป็นแหวนแต่งงาน มีคู่แต่งงานหลายคู่เลือกใช้แหวนปลอกมีดหรือแหวนทองเกลี้ยงเป็นแหวนมั่นหรือแหวนแต่งงานเช่นกัน เพราะการออกแบบที่เรียบง่าย ดูแลรักษาง่าย เพราะว่ายังไงแหวนแต่งงานคุณแทบจะต้องใส่ตลอดเวลาอยู่แล้ว หรือบางท่านก็อาจจะนำแหวนปลอกมีดเนี่ยมานับถือเป็นเครื่องรางของขลัง จากการปลุกเสกของพระเกจิดัง มีความสำคัญเทียบเท่ากับพระเครื่อง เป็นความเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ บางวงมีราคาสูงๆพอกับพระเครื่องเลยด้วย ในยุคปัจจุบันนั้นคนก็นิยมนำแหวนปลอกมีดมาใส่เพราะด้วยความเรียบง่าย ไม่มีลวดลายของมัน อาจจะทำให้เข้ากับสไตล์ของคนยุคใหม่หลายๆท่าน จึงไม่แปลกเลยที่แม้แต่คนวัยรุ่นยุคนี้ก็หาแหวนปลอกมีดมาครอบครองกันด้วย